เอาละครับนี่คือสำหรับวันที่สามแห่ง โรงเรียนวัดปันแงนวันนี้นะครับแล้วก็มาชมต่อนะครับผม สำหรับบรรยากาศตอนเช้านะครับ วันนี้จะมีคนมาเยอะนะครับผม เจ้าภาพสามสิบสองนะครับ จัดไปเลยนะครับ โอ้นี่ครับ วันนี้มี ไม่ออกไม่ออก เดี๋ยวผมหนุ่มกล้าบ้างเนี่ยกล้าถึงเจ้าจ้างเขา โอ้วันนี้ทำไมสวยมากนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่เนี่ย <laughs> นี่เนี่ย หอมหนุ่มไม่สบายใช่ไหม สบายขึ้นหรือยังวันนี้
Five, four, three, two,
ยังได้กินโจ๊กหรือยังนี่
You'll never have the sacred stone.
ไม่สบายนะครับ เป็นหวัดนะครับผมหนาวมากนะอากาศตอนเช้าเนี่ยนี่อากาศ ตอนนี้แดดเพิ่งออกนะตอนนี้อยู่ประมาณสิบโมงแล้วครับ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดซีนะครับผมปั่นหนึ่งปั่นท้าเนี่ยอันนี้คือเจ้าภาพแข่ง น้องโอ้ยน้องคำดีไม่ใช่ใช่ใช่น้องคำดีนะครับ แล้วก็น้องหอมหนุ่มนะครับผมเจ้าภาพแห่งนี้นะเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับผม ดูต่อไปอากาศรอบๆนะครับอืม เก็บภาพตอนเช้านะครับ นี่ครับอากาศตอนเช้านะครับ เฮ้ยทำอะไรครับ อันนี้เรียกว่าจี่ข้าวปุ๊กนะครับ เมืองไทยไม่มีนะจี่ข้าวปุ๊กแบบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าย่าง ย่างเขาเรียกว่าสเต็กใช่ไหมแบบนี้ สเต็กนี่คือเนื้อวัวนะ <laughs> ที่นี่เขาห้ามกินเนื้อวัวนะนี่คือเป็นข้าวหนมนะครับ ข้าวเหนียวใช่ไหม ข้าวเหนียวใส่ใส่อะไรอะ ใส่งานะไม่ใช่ใส่น้ำตาลนะที่เราเค็มๆไม่ใส่น้ำตาลไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ต้องซื้อนะทำเองนะครับ หรือว่าซื้อมา
ทำเองค่ะ
อ๋อทำเองนะครับน่ากินนะครับ แบบนี้ถ้าขายนี่ชิ้นละประมาณห้าร้อยจัดนะ ทีนี้นี่เล้งฟรีนะใครมาก็บริการฟรีเลย <laughs> อันนี้คือ อ๋อวันป่างนะครับไม่รู้เจ้าภาพชื่อใครนะครับไม่ไม่รู้ไม่รู้จักนะครับแบบนี้ครับ บรรยากาศหมู่บ้านบ้านป่างนะครับ ขายดีนะครับเราชมต่อตรงนี้ด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นอย่าตั้งใจยันเขามา
โอ้ยดำแต่วัยรุ่นนั่นแหละ
วัยรุ่นนะนะมา
จะวางก็เลยเป็นวัยรุ่นเลย
มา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 เห็นเขาอะ อันนี้คือ สำหรับเต้ง วี ไอ พี นะครับผมมาดูต่อแล้วครับ เดี๋ยวดูต่อเรื่อยๆนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ วันนี้คือเป็นวันสำคัญนะครับผม ก็แต่ละเต้งก็จะมีเจ้าภาพนี้นะครับมาทำบุญนะครับผม
เขาเรียนใช่แต่หลังขานตั้งจ้าเลย
<laughs> เสีย นะครับขออนุโมไหว้ไหว้เจ้าวาดก่อนครับอ่าวันเงียนเรา ทำบุญทำบุญ อันนี้สุดสุดธรรมจักจ๋าเนี่ยมันนี่
ไปท้ายเปียแล้ว
ไป ไปเต็ดทำผมเจอเพื่อนห้องมา อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
<laughs> ธรรมจักจ๋า
ตั้งใจกับไปไปเตรียมใจ
กอะไรกับบ้านปังแล้ว นี่ครับเราไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ เราจะเข้าไป โอ้ปะเทาไม่สูงฮะ <laughs>
เตือนว่าตั้งตัวใน
นี่ครับไว้คำกำลังจะขึ้นวิหารนะครับผม
เฮียทุอันว่าในมนัง
ใช่แล้วค่ะ
หากไม่สามันพวกอันสันความจวมเรียนเมื่อนั้นก็ลึกไหลว่า
หนาวไหมครับหนาวไหมครับ
หนาวค่ะ
หนาวนะตอนเช้านะครับ
มีหักแน่
ตอนนี้ร้อนนะครับ
หนาวมาก
จังว่ามีตวนรวมล้วนเขียนกับพ่อผู้เมื่ออำงับความออก
นี่รูปบรรยากาศรอบๆนะครับ
เนื้อลังดินเมือง เนื้อนาดินเมืองไว้ออก
อ๋อไม่ปองอยู่ไม่ไหน
แต่ว่ามีหักอย่างข้าปทวี
ปอง วี ไอ พี เนอะตรงพึ่งเนี่ย
ปัตตาลึกหลายเฮ็ด
อืมปอง วี ไอ พี ปองพึ่งนะครับ
พอถึงข้าวอันตะกูดับกว้างรวมของเชียนไว้ตักไป
เอาไปดู บรรยากาศข้างล่างนะครับผมนะสุดยอดมากครับ
มือ
มาดิมาดิไปดิขึ้นวิหารนะ
ในย ลอผ้าหิ ดอซาหิโมหะ
อันนี้คือสุดประจำแห่งวันงานนะครับ <laughs> สินธรรมจักจ่า
สาสามัน จวมล้วนมวนทางอองในกามมากุง จังว่าอุทาหายงคงจังเหมือนนำมีชีมิตเง
เอาครับบรรยากาศข้างล่างนะคือเป็นการเร่งรูนะครับผม
เสือปิ้นปัตเติมเง
สำหรับ แขกที่มาร่วมทำบุญวันนี้นะ
คู่ง่ายกันอ้อม เฮียดูหมูลาซาเมียวซ้ำเสียว่าเปลี่ยนต้นยุคขาลำสัน สั่งซ้ำเกเดนที่ไปสองเกียงนิดหนึ่งนำหน้าเมาจาปุยลวา
สำหรับทางนี้นะ
คุณมาทอง
บรรยากาศทางนี้นะครับแล้วเราไปคุยกับ เจ้าอาจารย์นะครับ
ที่เปียรันจอข้าหมูที่สองอันมัวหมูที่สองอันของกันมีเต็มสิบไป
ทางนี้นะเริ่มกินน้ำจ่ายนะครับผม
ปุยลวาความเปื่อเนื้อยอด
ครับเริ่มต่อเริ่มต่อ กลุ่มที่เล่นดนตรีนะครับผม สุดยอดนะครับการเดินทางสำหรับวันนี้ยังไม่จบสิ้นนะครับผม สำหรับบรรยากาศตอนเช้านะครับจะเป็นข้าวเส้นนะครับผม ครับสำหรับบรรยากาศตอนเช้านี่นะครับ ข้าวเส้นกับข้าวอยากกู้นะครับผม เอาลุงต่อนะครับผม อืม แม่กำลังจะขึ้นยานนะครับ เฮ้ย อันพี่ดังพี่อ่อนเขาป่อง จับซ้อมมันนะมาพุ่งเออ
โทรมาติมาละ
เออ มาพุ่งกันเนาะวันฟัดอันน่ะ งอวันนะ
เออเอาวันพัดปัดติมาตันน่ะลูกเอาวันพัดปัดแน่เออ
เออเอาเหมือ
ตั้งหอตั้งเงินเอาเตอหน้าก็ยังหูก้ามาเจอกำเปิ้นไว้
ไม่ใช่มีมาป่องอะไรพี่ชายกันอ่ะ
จะรับปองปันขมีอ่อนยังไงนะ
อ๋ออ๋อเออก้าวป่องนะกันนะ
อ่ะปองไว้แหละกำไก่เมื่อหลัวขึ้นมา
เออเออเออ
แก้ว
เอาละครับดูบรรยากาศรอบๆนะผมสำหรับตอนนี้
ประจำน่ะ นั่นน่ะน่ะมี
เงียบไปก่อนหนึ่ง <laughs> อยากกินอะไรนะครับสั่งซื้อได้นะครับกินของกินโบราณทั้งหมดเลย ฉลาม
ขายบ้านเจ้าพองแหละ
<laughs> ขายดีนะครับ พุ่งวงอ่ะ อ๋อ คิดว่า ตะข่อย <laughs>
มันสมัครคือเปิดเอาเจ้ามันมือกำมือได้แค่ข้าวหลามแค่น่ะ
ขายบ้านเจ้าเออเจ้างอกับมึงนอกเออ
ยังไงพ่อกับมึง
<laughs> เจ้า เอาลงทางนี้นะครับก็ จะเป็นของกินออกใหม่นะครับ ทางนี้จะมีคนเยอะนะครับอืมครับ ข้าวส้มข้าวกันจิ้นนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ซื้อหนึ่งอันจะได้สองอันนะครับทางในมีสองอันด้วย โอ้โห ทางนี้นะครับจะได้เห็นบรรยากาศสวยงามตามท้องเหลืองนะครับผม โอ้โหจัดไป
ยานี่เมื่อกี้นะ ปันเมื่อกี้น่ะ ตั้งกินเลย
เอาละครับเริ่มต้นชีวิตใหม่แห่งอีกวันหนึ่งนะครับนี่ครับคนที่ช่วย
เอาว่ามาเห็นคาใส่เนี่ยเรากินชิมกินชิมไปเลย
หมักจุก สวัสดีครับไอเล่ครับทำอะไรครับผม
หืม
เนี่ยไอเล่ทำอะไรไม่รู้นะ
ทำงานครับ เพราะว่าหนักก็เปิดหันก็หึงนะแล้วถ่ายจำถ่ายก็เลยที่กันนะ
ไอเล่เป็นบ้าแล้วครับตอนนี้ครับต้องพาไปโรงพยาบาลครับ
ถ่ายครับ อ๋อ ไม่ทันแล้วครับพอดีรถไม่ว่างครับ
ตายแน่ๆแหละ
ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
สวัสดีครับนี่คือสถานการณ์คึกคักนะครับกำลัง แกงผักกาดนะครับ
มาลง เขาอายุเขาก็เมื่อใช่เลยว่าเออ ดีใจกันเลยนะ คือว่าต่างกันแล้ว เคยอยู่น้ำเดียนเนาะ ถ้าเหลือเลี้ยงเนาะมันเจ้า มาไหนอ่ะ ไอ้หลวงหูจักมันเลยหลวงกลับมาเนี่ย
<laughs> หวานเนี่ยหวานน้ำพักอ่ะเนี่ยมั้ง น้ำพักใส่เจ้าสางเหรอ
เนี่ยอ่ะเจมี่อ่ะ
เจ้าช้างกุนหุน
อันนี้ใส่อ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ป่านนี้
เนี่ยอะไรเนี่ยหมูโจ้เนี่ย
เขาหน้ามันขามันตบนั่นเด้อ
เจ๊เจ้าสางน้ำผักกาดแกงเนี่ยฮะ ก็ตุ้ยแม่ ไอ้แกงผักกาดเจ้าสาวเจ๊วะ
เออ
ใช่ นี่ครับสำหรับอาหารเที่ยงนะครับผม แบบ วี ไอ พี เลยมีแต่กินนะครับ แล้วก็บรรยากาศข้างนอกนะครับจะเป็น สำหรับแขกที่มานะครับมาร่วมทำบุญ
เนื้อหมูเจาะเพิ่มมา เนื้อหมูเจาะเพิ่มมา
ตะเปีย ตะเปียวกว่าแล้วเจ้ากว่าแล้ว อืมใช่เจ้าทุนดี อืม เจ้ามาที่เจ้าเขาวัดวันปังมาตีก็ที่วัน วันตายังโยเข้าไม่วันปังนะแต่เขามาที่วันยังพวกเขาขายเขาเกี่ยวกับความ ยังขายขาย ยังพวก อายุงองเงยแต่เจ้าถึงมันสูญมันตายออกแต่
กลางกองเหลากลางกองวันนี่ขนมกลางวันกันนะกองเหลาเอกองวันตะมุตังเสียงนี่คนเลยเจตันไม่เหมือนได้เกียบเกียบเกีย ในก อ่าหรือเสียหน้าเนี่ยที่ปอนอโปมีพี่น้องเขาเขา
โนจมอยู่จมมันเงี้ยไหนเนี่ย วงว่ามาเลย
ในวันสองมนในคานอกูเราต้องสองมนขนาดละวันหนองแดงในโกป้าค่ะอันนี้เด็กและความในห้องร้องกันเสียวเลยและมาถึงมาจานไปแข่งหาเพียงเกีย
<laughs>
เนี่ยค่ะอันหรือเสียนั่นก็ยังติดแข่งการในขนาดเราสาหน้าอันใดมาห้องหมู่ห้องจานตัวอันหาเห็นแล้วหนึ่งหมื่นแล้วเส้นนั้นก็ที่นี้แข่งตั้งน้ำในคานออ่าก็เปิดเส้นหนังนั้นในเพราะว่าเอาขาในหนูในตั้งเยอะในคนเจ้ายานสังขารของเราครับ
อันนี้ครับบริการ
บอกของคนน้ำชอบของห้องเย้าก่อน แล อันเอาขาติดตัวกาศมันนั่นขนาดเราก็หลุดก็ด้านหาความเป็นว่าความอยู่ห้องด้านกับผู้รองอันเขาได้อยู่ในด้านเอาสารเอาเรื่องข้ามเดียวด้าน
<laughs> ลอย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 
เอาคุณเขาฟ้องน้ำน้ำเจเรารู้สึกในการออกการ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 เดียวกัน เขาเรียนถึงแล้วเขารู้จอมเขาในการลงตั้งดีมาทำเปิดมันตามหลังอะไรตามหลังอันเป็นเกณฑ์นี่ค่ะอ่ารองอันที่เห็นยอกับ
อ่าป๊อปพูดได้กินข้าวอีนะแน
เราได้พ้น่มุ่นรอทั้งเปิดทั้งมันเสียวแล้วเขาได้มีเสีย
เอาแค่นี้แน่
รางวาลินเปลี่ยนขึ้นเทเมื่อจุข้าวยาวผู้โมตะโคพังเลียนเปล่าจวนสุริอสินสกยาพอง เสียงหลีหิมหิมจิ้มแก่นำนอทานที่หิมตับไข่ขันยันสกาออง มีเงินอะไรออกเป็นตาหมุนตั้งตั้งมีคำอะไรออกเป็นสายันตาเวียงหงมีโคมีเลี้ยงปักเพียงต่อลายมีวัวมีควายสร้างไปมากกว่าลงอะไรทาวังปงเฮมักโพสอง นางกาตะกาวเขา สู้ต้องพรณนาสู้อายุวันนาสุขาปราปฏิภาณยสากิติสิริเตสัม
สวัสดีตอนเช้านะครับเช้านี้อยู่ประมาณสิบโมงครึ่งนะครับอันนี้คือยำ ยำอะไรนะเขาเรียกว่ายำหมูเส้นนะครับยำ แล้วก็กลุ่มหนุ่มบ้านแงนเรานะครับ สวัสดีครับ
เออพี่เลี้ยว
อันนี้อะไรบนห้องเนี่ย
จอจอ
ผักจอใส่น้ำอ้อยนะ
จอน้ำอ้อยว่ะ
โอ้ผักจอน้ำอ้อยโอ้ไม่เคยกินนะแบบนี้นะ มีสีสันสวยงามมากครับ โอ้โห
ปกติกันนี้
มีแต่อาหารโลก
จออ้อยจออ้อย มักจอ มักจอเนาะ มักจอ
มักจอใส่น้ำอ้อย
วานนอกมักจอวานนอก
<laughs> โอ้น้ำลายไหลน้ำลายไหลเจ็ดเจ็ดเจ็ด <laughs> อร่อยอร่อย
ตักน้ำลายไหล
ไอ้ลุงไอ้ลุงช่วยกินให้พวกจอดิ ไอ้ลุงมันก็ได้กินนะเนี่ยแต่ก็ได้กับมีแล้วเนี่ย
น้ำพริกถั่วลิ้นรสถั่วเน่า
น้ำพริกถั่วลินก็มีเนาะโอ้สุดยอดเลย
มันตั้งกลาง
อันนี้เฮ็ดมือว่ากันอยู่ปักโจ้ไหนเฮ็ดมันไม่ได้เฮ็ดมา
คำว่า
อ๋อ เป็นโจ้ลันลานเนาะ อร่อยอร่อยนะครับ เดี๋ยวทางนี้ก็จะเป็นน้ำพริกถั่วลิ้นนะครับนี่ครับ
น้ำพริกถั่วลิ้นครับ
ครับ <laughs> ไปเสิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ช่วยกันกินช่วยกันทำนะครับ <laughs> เออขายยาติดติดกันได้เขาเดียวก็ได้ได้
เจียวเจียวเอ้ย
เจียวน้ำพริกถั่วลิ้นอ๋อ ตั้งใจเอาตั้งใจเอา เฮ้ยมาเดี๋ยวมามา เอาไปดูนะครับผมว่ามีอะไรนะครับ
กระสันจุกกระสันจุก
ไม่ใช่นะครับยำหมูยอครับ
ยำหมูยอยำหมูยอ
ยกยก นะครับเมนูที่ขึ้นชื่อคือแกงผักฮี่นะครับ ไม่มีนะ แพงที่สุดนะครับโลละประมาณห้าหมื่นจัดนะครับแพงกว่าเนยนะครับ อันนี้แป้งกับเนยเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนไง
เฮ้ยว่างี้
เออเมื่อกี้นี่แป้งกับเนยเนี่ย
นี่ได้บอก
ผักฮี่ ผักฮี่นะครับอร่อยมากนะครับนี่คือแพงที่สุดนะครับผม ถ้าไม่ใช่งานใหญ่อาจจะไม่ได้กินนะเป็นภาวนีนะผักนี้นะ
พระฮีแกง
ผักฮี่แกง
จัดอันบาน
แล้วก็ดูบรรยากาศทางนี้นะครับสาวๆกำลังมารวมกัน ใส่ข้าวซอยนะครับ
เออมุนเจ้าก็ใส่ใส่ขวดกล้องเงินในห้องเขามาขวด
โน้ยวีตีในมันพอได้
ยำย่างอะไรเนาะ
ได้ อีกอะพยีมอขนาด
สองก้อนเลยขวดมาขวด
เต็มมาโอ้เต็มแล้ว
ขึ้นมาตั้งเหลือสองสามก้อนแล้ว
อ๋อมาเลยมาเลยปกคู่มาเลยมาตักไง อ่ามาตักไง
คนเฮียนมาหานั่น
อ๋อขึ้นกิบกันเลยไปเลยเนาะ โอ้นี่ครับอาเจเฮมาช่วยด้วยนะครับ <laughs> โอ้นี่ครับนี่ครับคือพี่จำสู้เพิ่งมานะครับโอ้นี่ครับโอ้
ตกใจหมดเลยเหรอ
ก็มาเขาเลยปิ่น
เอาได้กินขี้มือเนี่ยกินขี้มือได้ไงได้ไหนได้กินมือโดนเลย
เออ โอกาสดำตั้งเลย
เปิดนอกมาเลยเปิดนอกมาเนี่ยไปหนอกเนี่ย ใบประบุกเนี่ย
พักอีหนอกเลยขึ้นอย่างก็ก้อยพักกันไหน
ไปหนอกไอ้ตั้งไฟดีกัน สองอย่างนะครับ เอาแล้วครับมาชิมเลยนะครับ คือแทงนาลีก็ว่าน่ะ
บอกกล่าวเลยเหรอมา
นะครับงานปล่อยเข้าปฏิบัติกรรมแห่งโรงเรียนวัดงานนะครับ ครั้งที่สี่นะครับ ก็จะได้เห็นพี่น้องหลายๆหมู่บ้านนะครับมาร่วมโตร่วมใจทำบุญวันนี้นะครับผม
มาก็กะอยู่จ้อมกันเลย
ดูบรรยากาศรอบๆนะท่านผู้ชม ถึงเวลาที่รับประทานอาหารนะครับ ไปนะครับ ก็เหนื่อยนะครับผมคนเยอะ สุดยอดมากครับ ถึงเวลารับประทานอาหารนะครับผม
นี่เนี่ยเนี่ยที่เขาอยู่นั่นเนี่ยจ้าชื่อเขาอยู่นั่นเนี่ย
ไม่หรอก
สาววันเงี้ยเนาะ
ภาพลักษณ์
อะไรจ๊ะไอ้เนี่ย นี่ครับสำหรับอาหาร เอาละครับบรรยากาศตอนเช้านะครับเช้านี้ก็ถึงเวลา สิบเอ็ดโมงพอดีนะครับ ก็รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ จัดไปเลยนะครับ หลายคนก็ยังไม่ได้กินนะครับผม กินข้าวกินข้าว ถ่ายไปเรื่อยๆนะดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้ยังไม่ได้มาเก็บบรรยากาศทางนี้นะ ช้อปปิ้งมอลล์นะครับ ดูรู้นะครับมามีอะไรที่น่าสนใจนะครับผม ของโบราณนะครับ อืมครับรู้เลยนะครับ ใกล้จะหมดนะครับ <laughs> ข้างหน้ามีอะไรนะโอ้โหปินโก นี่นะครับมีการเล่นนะครับเล่นเกมนะครับไม่ใช่เล่นพนันนะครับ <laughs>
เช้าแล้วนั่นนู่นล่ะ
หมากรุ่งร้อย
สาวแท้งมันกินน้ำก็สาวแท้งจ้ะ เอามันกินน้ำก็สาวแท้งใช่ไหม
กูเจอแท็กก็มันน่ะบอกความอย่างกันคิดก็ยัง
คนถามไว้กินนะพอผมก็ยินเนี่ย ก็ตั้งกินก็จำเจอหนูเลี้ยวเจ๊
แต่ถ้าพูดบนชาวาดบนได้ครึ่งนึงแหละแต่คิดเรียกลงมาตื้อเอาบกันอันนี้มาตื้อง่ายนะนำไม่วินหิง
เออเยอะกินน้ำ
ร้านปิ้งย่างครับผม <laughs> อันนี้คือเรียกว่านำโชคนะครับใครจะโชคดีนะครับผม ข้าวหลามมุนนะครับ เรียบร้อยนะครับการ ที่ทำบุญวันนี้นะครับ ก็ถ่ายไปได้เลยนะครับก็จะได้เห็นวิธีการกินแล้วก็ ประเพณีที่ทำบุญนะครับแห่งโรงเรียนวัดบ้านแงนนะครับผม เอาละครับก็รอพระอาจารย์ ทำอาหารเสร็จปุ๊บแล้วนะครับตอนนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็มาดูสาวๆนะครับ ที่ต้อนรับแขกแห่ง ต่างหมู่บ้านนะครับผมนี่ครับ โอ้ยอย่าตรวจอย่าเปิดอย่าเปิดถ่ายอยู่ <laughs> สวัสดีครับผมสบายดีไหมครับ
สบายมาก
กินข้าวหรือยังครับกินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลย
ยังเลยนะครับอันนี้คือชื่อน้องหอมใช่ไหมครับโอ้ทำไมสวยขึ้นจังเลยนะครับจำไม่ได้เลย <laughs> อันนี้น้องหอมแรงเอาไม่ใช่นะ
เขินกล้องหมดแล้ว เออน้อง น้องเหลาวัน
อ๋อน้องลาวันนะครับ อันนี้คือ
น้องหมวยค
น้องหมวยนะครับน้องหมวยนะครับนามหมวยหมวย นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ทำคลิปต่อไปแห่งหนุ่มสาววันงานเชียงตุงนะครับอันนี้คือไอ้หนุ่มวันงานนะครับกำลังตักข้าวนะครับผม ตักเดียวสักชีดิ๊ก แล้วมาตกงบเสียวบึ้งมาเลยมั้ย
อันนี้เป็นวิชายเป็นมันออกมาคือ
กว่า พลิกเลยอ่ะ เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ